โอเคสบายดีทุกคนสบายดีพีพีเอฟซีทุกคนจ้าเมื่อเนี่ยบาวสตีจะพาทุกคนมาอ่าเลาะส้มบรรยากาศแล้วกม็มาเบิ่งเค,คลิ้นใไดมล่ะอ่ามาเบิ่งความคืบหน้าก็ว่าไรเนาะของสวนสองนุ่นีนเฟสสองนั่นเองเนาะซึ่งบ่าวสตีมองโดยตาเปล่าตอนนี้แบบต้องใส่เข้ามาสําเร็จแล้วก็ว่าได้เนาะแต่กับบุหัวอาจจะมีการแบบว่ามา อ่าเปิดเป็นแบบว่ายังเป็นทางการอีกยังหรือบอมือได้นี่ยบอลสตีกับโบหูเนาะถ้าพี่พีเอฟซีคนได้หูอ่ะอย่าลืมคอมเมนต์บอกบอลสตีเนี่ยเนาะกาจะประมาณนี้ทุกคนนี่เลยบรรยากาศแต่เมื่อนี่ยบอลสตีมากับบอลซูนเนาะทุกคนนี่ฮ่าก็พอกสบายดีอ่าบอลสตีฮ่ก็พอกันเมื่อกี้จะพอกันไปมาสองทีแล้วก่อนก็แค่แบบห่างกันอาทิตย์นึงนะทุกคนกับบอลได้ไปน้ำการเถอะนะกาเมื่อนี้การย่างเราเลยน้ำกัน ไปคนเดียวมันกับแบบว่ามันบบมีม่บากบมู่เบาวนะโอเคไปเอา,า,ล,าล่างรอเ่นกับมาเบิ่งแบบการอัปเดตขึ้นยังว่าแลเนะทุกคนนี่เลยปลาตัวสำเร็จเรียบร้อยเลยนะต้องใสเข้ามารวดเร็วและกับว่องไวเลยอะทุกคนสังเกตวงบอดก้อนนั่นๆถ้าคนได้ย่อนไปเบิ่งคลิปบอสาตีนะเพิ่นจะต้นใหม่นแถบจะยังก็ท่านไหนลงเลยอะทุกคน ยังบ่ทันไดนลงเลยแล้วก็ยังแบบยังมีการเสื่อมเล็กเสื่อมมายังอยู่นะปัจจุบันนี่ก็ถามาเพื่อนให้เขาไปบอแต่ก็มีการแหกกดเขาไปอยู่แต่ว่าเพื่อนขึ้นไปหามเขานะบ่อนนี้แต่บ่ลสตีก็จะบ่ลลงไปเพราะว่ามีเจ้าหน้าที่เพื่อนนะคนงานเพื่อนก็ยังทํางานมีใส่เข็นสนุนนี่นะนาะถ้าเกิดว่าเขาลงไปก็จจะเป็นการละเมิดคำหามนะเฮาจะบ่ลงไปเพราะว่าเพิ่ก็มีป้ายหามอย่างดีนะแต่ว่ามันเสือกงมันขาดมันล้นลงก็อาจจะมีผูแปลว่า ลูกปัญญางเล่นแล้วแต่กับบอสตีจะบอลงไปเนาะจะถ่ายให้ทุกคนเบิงดันบนบอสตีมองลยตาเปล่าตอนนี้รู้สึกว่า,วาทุกคนมั่นแบบต้องใส่เข้ามาเป็นล้านกิจกรรมเลยกับว่าหดที่แบบว่าค่อนข้างสวยงามเลยอ่ะทุกคน้สุดยอดเมืองไทยพิ่นลังซันได้ย่างดีเยี่ยมเลยอ่ะเฮ็ดออกมาได้ย่างแบบว่าตะลึงเลยอ่ะแล้วก็ประทับใจกับสิ่งที่พิ่นสางขึ้นมาเนาะ ถือว่ายอดเดี่ยบมากๆเลยโอ้ต้นใหม่ล่งเรียบร้อยแล้วเนาะต้นใหม่ก็เริ่มแบบว่ามีสีเขียวสะอุ่มแบบว่าเริ่มมีอ่าควมสวยงามขึ้นเรียบร้อยเนาะการจัดสวนนี่เพิ่นก็เฮ็ดได้ได้ย่างแบบว่าได้ย่างดีเลยเนาะเป็นล้านห้าเป็นล้านกิจกรรมเป็นล้านแบบว่ามีหินมีย่างมาว่างแบบว่า้ายแบบฮาอยูุกับธรรมศาสตร์เนาะซึ่งว่าแปลกเลยกรุงเทพมหานครตอนนี้กําลังเป็น ต้องใส่คำว่าเป็นเมืองที่อ่าเป็นเป็นเมืองแห่งสีเขียวเลยก็บว่าไหนเนาะโอ้สุดยอดงบประมาณการก่อสร้างก็น่นาจะหลายพอสมควรนะบรัสตีบโบเน่ใจตัวเล็กอ่าแบบเป๊ย์ๆเนาะน่าจะเกสิบหลานแปดสิบหลานนี่แหลมะมั้งนะขันผิดกับขอโทษขออาภัยน้ำลา,ลายนะทุกคนนี่มาเบิง้งด้านนี้ด้านนี้ก็ ฟังเบืองนี้นะบอสตีว่าเซียอย่างหนึง่งตรงกลางนี่นะเห็ดเป็นแบบว่าคือฟังเบื้องนี้เนาะคือเห็ดเป็นคือฟังเบื้องนี่นะแบบมันเต็มไปเลยนะเออแต่กับเพื่อนก็นต้องอาจจะมีไอเดียยังบางอย่างของเพื่อนอะไรเนาะที่ว่าเพื่อนเห็ดแบบนี้เพื่อนก็นต้องมีเหตุผลของเพื่อนตามบริเวณดันข้างเกาะถนนนี่จะบได้ปล่อยเป็นแบบอเขาเรียกบได้นะ <c oughs> ดปล่อยเป็นแบบกําแพงยังธรรมดาเนาะ แต่ว่าเพื่นเห็ดแบบว่าปลูกต้นใหม่ปลูกใบหยาอยังใจให้มันเคี้ยวงามให้มันเบิง่งสบายหูสบายตาเนาะทุกคนคนเฮาเนี่ยนีเบิ่งแบบว่าอ่าต้นใหม่หรือธรรมชาสตร์เห็ดให้คนมีความสุขเพิ่มขึ้นมากหลายเปอร์เซ็นต์เลยทุกคนนะโอ้จุดยอดนี่แหละประเทศการอ่าพัฒนาของแถมเนาะตอนนี้บรรยากาศดีดทุกคน นะมือนีแนมเบิ้งโดยสายตาเป่านี่อ่ากรุงเทพมหานครค่อนขาง,งจะบ่มีฝุ่นเนาะ่อนข้างจาบ่มีฝุ่นเลยแล้วด้นนานหน้าบอสตีนบอสตี้ขึ้นว่าหน้าจะอ่าเฮ็ดเป็นเฟดอีกเฟดหนึ่งเนาะอันนี้ก็เป็นแยกอ่าซีร่มนะทุกคนออเนี่ยก็เป็นตึกมหาคนครนะจังตังต่ง,ตง,งาตะการตาย่างสวยงามเลยอะสุดยอดเมืองไทยนะสิ่งที่มันเกิดขึ้นใน เป็นสิ่งที่ทุกคนเห็นโดยตาเปล่าและก็สามารถสัมผัสได้ท้าทุกคนมามาเบิงนะสำหรับคนใดที่แบบว่ายังมองประเทศไทยนู่นนี่นั่นนะอยากให้มาเบิงมาเห็นเองวันนียคือประเทศที่พิ่นพัฒนาแล้วประเทศที่พิ่าเจริญเนาะอันที่จริงแล้วกรุงเทพมหานครเนี่ยพิ่นก็แบบว่าต้องใช้คำว่าพัฒนาอย่างต่อเนื่องเลยต้องใช้พัฒนาต้องใส้คำว่าพัฒนาอย่างต่อเนื่องเนาะยางตีเห็นนี่ก็บริเวณด้านนันก้อนนั้นที่บาสติมากก็มีแต่ อาชีวะจะไหล่ะยังี่าท่านไี่เป็นฟุตบาทที่สวยงามเนาปกติแล้วกับต้นใหม่ก็จะเหี่ยวแห้งตายแต่ปัจจุบันนี่เริ่มฝืนสีขึ้นมาแล้วนะฝืนสีขึ้นมาแล้วแล้วก็เป็นต้นไม้สีเขียวยังสวยงามเนาในอนาคตปกติคือว่าจะเป็นคือฟังนี่เลยนะซึ่งจะเป็นผลดีมากมากเลยต่อชีวิตการเป็นอยู่ของคนในเมืองใช่พราาว่าแน่นอนแหละการใช้ชีวิตในเมืองเนี่ยมันก็อาจจะเกิดจากมลพิษฟุนคาพุนเนาทุกคนก็จจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะ นั่นก็นกนคือจากการใส่รถใส่ถนนฐานในอนาคตนะหรือว่าในกรุงเทพมหานาครหรือทั่วโลกหันมาใส่รถไฟฟ้าเบิดทุกคนเลยเนาะการอาจจะซอยรถมลพิษในโลกใบน,นี้ได้ได้ยั่งมากๆเลยอ่ะทุกคนเพราะว่าบ่อได้มีการเผาผลานของเ,อเครื่องยนต์เนาะโอ้สุดยอดลายทุกคนบนหาเสื้อ <laughs> อสวยงามขนาดเลย ปัดน้องสุดยอดเลยแต่ว่านาำในคลองนี่ผรู้สึกว่าลดลงเนาะแต่การยังมีแบบเคยจะได้นาำก็ยังดำอยู่เสื้อว่าในอนาคตเนี่ ุงเทพมาหานคอจะเป็นข้องที่แบบโอเคอ่ะ,ะ,อ,ะอาจจะบดดําเนาะอาจจะบดดําแต่ว่ามันกน่าจะดีขึ้นกว่านี้นะแน่นอนในอนาคตเพิ่นเห็ดแน่น,นอนเนาะบพซาะสถิติเซาวาจังซันว่าต้องมีการเห็ดแบบนั้นแน่นอนเนาะมีความเสื่อมันลึกๆแบบนั้นเนาะนี่แหละทุกคนสิ่งที่ดีที่เกิดจากประเทศไทยที่เพื่อเห็ดปัจจุบันนี่เฮ่าก็ควรจะเอาเป็นแบบยอยอ่างเนาะโดยเฉพาะล่าเฮาเองก็ดีนอะอนใดที่ประเทศที่อันไดที่ประเทศเพื่อเอามาปรับปรุงเอามาพัฒนาเห็ดไดเฮากับถ้ามาถ อเอาไปเหตุตามใดเนาะแน่น,นอนทุกประเทศมีขอดีขอเสียของแตล่ละประเทศเนาะกาอย่างที่เห็นนี่ก็ควรจะ,อระเอาไปเหตุใดเนาะตามเส้นทางคู่เวียงที่บาสติยูเวียงกันนะเอ่อแถวข้องคู่เวียงเนาะเริ่มจากเอ่เวียงกันเซ็น,นเตอร์มาหรือว่าภากสั้นนี่แถวมหาคู่เวียงนะทุกคนมหาคู่เวียงบริเวณแถวั้นเหมาะกับการที่จะเหตุเป็น่วนแบบนห้หรือว่าเป็น่วนยกระดับ ดีกว่าสิป่อยไ้ให้เป็นคลองแบบเปล่าๆเนาะนนี่ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่บาสตีอยากแนะนําอยากจะให้มันเกิดแล้วก็อยากให้บ้านเมืองของตัวเองในี่พัฒนาให้ท่านาสัตว์บ้านเมืองของคนเนาะนี่ก็เออบาสตี้เองก็ดีใจนะที่ได้ที่ได้แบบว่าอยู่ในส่วนงส่วนหนึ่งที่แบบประเทศไทยพนพัฒนาอย่างหน่อยก็ยังเป็นแบบว่าในส่วนของเห่าอะทุกคน ตรงไปเรื่อยๆนี่ก็จะเป็นอ่าเคยจะได้ BTS สองนนทรีนะทุกคนนะข้างหน้าย่างไปเรื่อยๆนะย่างตรงไปเลยแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปนี่ก็จะเป็นถนนสีลมเนาะเดี๋ยวสงการเนี่ก็จะมีการแบบกกำลังกันอย่างคืบคืบนเออบัสตี้เรื่องแบบเกาะกลางของถนนสีลมก็อนน่นีครับบัสตีมากแะยังเพราะท่านใดมีเล็กกันหรือว่าลวกกันเลยเนาะอ่าแต่ว่าปัจจุบันนี้เพิ่นกันกันไว้เรียบร้อยเดี๋ยวมาเล่นสงการเนี่ก็จะเห็นแหละเนาะ คนกับอาจ,จะบอไดแลย่างขามเกาะกลางกันล้วก็มาเบิ่งกันว่าปีนี้ประเทศไทยเพื่อนจะมุนเวียนไปเรื่อยๆในการจัดงานสงการตัาง21วันเนาะสุดติงกระดิ่งแมวสุดหยอดเลยนี่โอ้ตามที่เบิ่งนหนางานมือนี่ฮะถือว่ามีความเรียบร้อยไปมากพอสมควรเนาะมีความเรียบร้อยไปมากพอสมควรล้วก็มี ความสำเร็จไปแล้วประมาณ80-90%นะเอาละทุกคนสำหรับทีมนี้บาสตทีกอข์อโต้ลาพี่ลนองไปก่อนนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับทีมนี้บาสตที่อโต้ลาไปก่อนไปละบ๊ายบาย